สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนิงหลังเห็นคลิปเสียงเบิร์ดคุยกับกระติกกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลอีกครั้งเลยล่ะครับสำหรับกรณีมีคลิปเสียงของเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมนิดาหลุดออกมาเพราะในคลิปเบิร์ดก็ได้เล่าให้ฟังว่าวันที่แตงโมตกเรือนั้นตัวเองได้ถามกระติกว่าทำไมถึงไม่ดูแลแตงโมซึ่งกระติกก็ตอบกลับมาเลยว่ามันไม่ใช่เด็ก 2-3 ขวบนะที่จะต้องมานั่งเฝ้า 24 ชั่วโมงและอยากมีเวลาส่วนตัวนั่งรับลมชิลๆบ้างซึ่งประโยคนี้ทำให้เบิร์ดไม่คุยกับกระติกอีกเลยนับตั้งแต่วันนั้นล่าสุดรายการ APOP Today ก็ได้ไปสัมภาษณ์นักแสดงผู้จัดละครสาวหนิงปณิตาซึ่งหลังจากได้ฟังคลิปเสียงแล้วหนิงก็มีรีแอคชั่นที่ไม่โอเคเหมือนกันเลยล่ะครับซึ่งก็ได้เปิดใจถึงเบิร์ดก่อนเลยว่าไม่ได้สนิทกับน้องเบิร์ดแต่ว่าเท่าที่ได้สัมผัสหรือได้เจอแค่ครั้งเดียวได้เจอกันแค่ครั้งเดียวแล้วก็อีกครั้งหนึ่งน้องฝากของมาให้คือเขาเป็นเด็กแบบโคตรสุภาพอะไอ้คำหยาบเวลาเราเป็นเพื่อนกันหรือสนิทกันเวลาเราคุยกันกับใครเราโตแล้วอะมันก็หลุดได้นึกออกป่ะแต่คำตอบที่น้องเบิร์ดได้จากการถามได้ตอบมาแบบนี้เบิร์ดมันคงไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งโกหกพวกเราหรอกและเมื่อโดนถามว่าพี่หนิงจี๊ดไหมที่กระติกเขาพูดแบบนี้เจ้าตัวก็เบะปากมองบนก่อนจะบอกเลยว่าไม่ตอบอะคนอื่นเขาว่าไงอะว่าไงก็ว่างั้นแหละเรียกได้ว่าในส่วนของกระติกนั้นเจ้าตัวไม่ขอพูดถึงเลยล่ะครับและสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นก็บอกเลยว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เบิร์ดจะหลุดคำหยาบเพราะเพื่อนกันก็มีหลุดเป็นธรรมดาเอาเป็นว่าอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับและหวังว่าความจริงจะปรากฏออกมาเร็วๆว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ